Maya on Tour สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่กับฝนกับรายการ Maya On Tour ค่ะ วันนี้นะคะเจอกันอีกแล้วคุณผู้ชม แน่นอนวันนี้จะพาไป on tour ที่ไหน มีเรื่องอะไรข่าวคราวของใครหยิบยกมาฝากกันนะคะ เรียกได้ว่ามีทั้งสกู๊ปบรรยากาศกันด้วย แต่ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าอยู่ในสตูก่อนนะคะ แน่นอนถ้าสมมุติสถานการณ์คลี่คลายแล้วนะคะจะออกไปตลอนทัวร์มาฝากกัน เพราะว่าช่วงนี้ก็คืออีเวนต์นะคะดาราตอนนี้ก็ยังไม่ได้ออกงาน แต่ว่าก็ยังมีผลงานมาอัปเดตนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเป็นที่น่าจับตามองมากๆเลยนะคะหนุ่มหล่อคนนี้ฮอตไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆ คุณผู้ชมคะกับเรื่องราวของคุณมิว ศุภศิษฏ์นะคะแหมซึ่งหนุ่มมิวกับมายาชาแนลของเราเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหเจอกันบ่อย เจอหน้าค่าตากันบ่อยมาก เพราะว่าก็มาที่นี่บ่อยจริงๆนะคะ ซึ่งล่าสุดก็มาอัปเดตเรื่องราวของผลงานนะคะที่เป็นละครที่ตัวเองตั้งใจทำมาก นั่นก็คือโปรเจกต์ Super แม้นนะคะเป็นโปรเจกต์ Drama for All ค่ะที่เขาเนี่ยออกอากาศทางช่องไทย PBS นะคะ เรื่องนี้นะคะหนุ่มมิวเข้ามารับบทเป็น แมนที่เป็นผู้ชายที่แบบแสนจะธรรมดาชอบช่วยเหลือผู้คนด้วยนะคะ ส่วนนะคะเขาจะมีการทำการบ้านอย่างไร แล้วก็เจ้าตัวเนี่ย จะมีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับการที่ได้ร่วมงานและก็ร่วมโปรเจกต์นี้คุณผู้ชม ทั้งหมดนี้ไปฟังจากหนุ่มมิวค่ะ
ก็มีอย่างล่าสุดก็ถ่ายเสร็จไปแล้วเป็นซีรีส์ของไทย PBS
อืมอืมอืม
ชื่อ Super แม้นครับ
อืม
โหเรื่องนี้เนี่ยเป็นโครงการของ เป็นซีรีส์ที่ทำให้คนที่มองไม่เห็นสามารถดูได้ด้วย มันยากตรงที่สคริปต์จะยาวมากๆเพราะว่าสคริปต์มันต้องสื่อสารให้รู้ว่าเราคุยกับใครอยู่
อืม
หรือว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างกลางวันหรือกลางคืนอยู่นะ
อืม
อะไรพวกนี้เพื่อทำให้เขาสามารถจินตนาการได้
อืม
จากเสียง หรือว่าจาก dialogue อะไรพวกนี้ครับผม
อืม
แล้วก็มันยากตรงที่ทำยังไงให้คนที่มองไม่เห็นเขาดูรู้เรื่องแล้วสนุก
อืมอืม
แล้วก็คนที่มองเห็น ดูแล้วแบบกับบทที่เยอะมากๆ แล้วดูแล้วยังสนุกอยู่อะไรเงี้ยครับผมมันเลยแบบยากเรื่องการแสดงมากๆ
อืม
ต้องแบบไปทำการบ้านมาเยอะมากๆครับผม
อืมที่มันต้องบอกอารมณ์อะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ทั้งการใช้เสียงด้วยใช่ครับผมต้องแบบมี dynamic
อืม อืม
สามารถบอกอารมณ์ได้ แล้วก็สามารถแยกแยะได้เลยว่าเสียงใครเสียงใครอะไรเงี้ยครับยากยากมากๆ แต่ว่าที่รับก็เรื่องนี้ด้วยครับผมเพราะเรื่องไอเดียเรื่องนี้แหละมันทำให้แบบน่าสนใจ
อืม อืม
แล้วก็เรื่อง Super แม้นเนี่ยจะเป็นการโฟกัสถึงตัวละครชื่อแมนเขาเป็นคนที่มีจิตใจที่แบบชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่ด้วยความที่ชอบช่วยเหลือของเขา มันทำให้คนรอบตัวเขาอะรู้สึกว่าเขาแปลก หรือว่าเขาบ้าหรือเปล่านะ จะโดนหาว่าบ้าตลอด
อืมอืมอืม
ทั้งการแต่งตัวทั้งด้าน mindset การแสดงท่าทาง physical ต่างๆเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูแปลกจากคนอื่นจังเลยทำไมถึงคิดอย่างนี้ทำไมแบบบ้าหรือเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยใจความสำคัญคือจริง
อืม อืม
ๆ แล้วใครบ้ากันแน่
อืม
จริง ๆ แล้วใครแปลกกันแน่
อืม
ภายในเรื่องแมนคือตัวละครที่แปลกเหรอบ้าเหรอหรือว่าคนรอบตัวกันแน่
อืม
หรือว่าใครในเรื่องภายใครในเรื่องนี้เป็นคนที่แปลก หรือความจริงแล้วไม่ได้มีใครแปลกหรอก ความจริงแล้วมันอาจจะเป็นแค่คนทุกคนมีความแตกต่างกัน
อืม
แล้วมีความแบบเป็นปัจเจกบุคคลของแต่ละคนนะก็อยากให้ทุกคนได้ลองดู
อืม อืม
แล้วก็ลองเอาไปคิดดูนะว่าจริงๆแล้วแบบเรื่องความแปลกเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างซีรีส์ปกติเวลาผมเล่นนะจะชอบได้บทที่แบบมีความอบอุ่นสุขุมนุ่มลึกอะไรประมาณเนี้ย
อ่าเออเออเออใช่
ตัวละครที่แบบมีความแบบ perfect หน่อยๆ
อืม
แต่อันนี้จะห่างไกลมากจากความ perfect <laughs> เป็นตัวละครที่ทำอะไรก็ไม่ค่อยรอด
อ่า
character เป็นตัวละครที่แบบทำอะไรก็ไม่ค่อยรอดแต่งตัวมันแปลกๆจังเลยท่าทางก็อะไรก็ไม่รู้ไอเดียก็งงๆอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืมอืม
ก็เลยแบบก็น่าสนใจมากๆอยากให้แฟนๆได้เห็น
เออ
character นี้ใช่ครับผมต่างจากตัวเองมากๆแล้วก็ต่างจากตัวละครที่เคยเล่นมามาก
อืมได้ดูเมื่อไหร่ จะได้รู้วันนี้ยังอ่ะ
ๆได้ดู น่าจะช่วงประมาณกลางปีครับผมน่าจะได้ดู
อืม อืม
ถ่ายเสร็จแล้วแต่ว่าก็อยู่ในช่วงแบบตัดต่ออยู่ก็ให้ทีมตัดต่ออยู่ครับ
อืม
เรื่องการรับเรื่องละครอะไรพวกนี้จะดูจากบทก่อนเลยครับผมว่าบทน่าสนใจมากเท่าไหร่แล้วก็สำคัญเรื่องคิวเราเนี่ยแหละ
อืมอืม
<laughs> ว่าคิวเราสามารถว่างไปเล่นให้เขาได้ไหมความจริงก็อยากเล่นหลายเรื่องมากๆที่ติดต่อมาแต่ว่าเนื่องด้วยคิวเราไม่ได้จริงๆครับผม
อืม
แล้วก็ค่อนข้างสแกนบทมากๆเพราะว่าเราก็อยากได้บทที่มันมีความท้าทายแล้วเราเวลาเราไปเล่นแล้วเรารู้สึกสนุกเพราะว่าถึงเวลาจริงแล้วเวลาการถ่ายละครใช้เวลาเยอะมากๆเลยนะ
อืม อืม อืม
แล้วถ้าเราไม่ได้ชอบบทนั้นแล้วเราต้องไปอยู่กับตัวละครนั้นนานๆก็แบบอึดอัดตายเลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า เราเป็นนักแสดงอิสระก็อาจจะต้องแบบ ดูบทดีๆหน่อยครับผม
อืม
ต้องขอโทษจริงๆนะครับผู้จัดทุกคนเลยครับผมถ้ามีอะไรติดต่อมาได้เลยนะครับผมแต่ช่วยติดต่อมาเนิ่นๆหน่อยนะครับ <laughs> เราจะได้เคลียร์คิวให้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็แบบเสียดายหลายๆเรื่องมากจริงๆเพราะว่าคิวไม่ได้ ใช่ฝากถึงพี่ๆทุกคนเลยครับตั้งใจทำงานแน่นอนครับผม
ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นละครที่น่าสนใจ เพราะว่าสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนที่พิการทางสายตาได้รับอรรถรสด้วยในการสื่อสารแล้วก็สามารถจินตนาการได้ในภาพซีรีส์ด้วยนะคะ ส่วนมิวเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรับบทเป็นแมนนี่แหละเป็นผู้ชายธรรมดาที่ชอบช่วยเหลือผู้คนนะเป็นพระเอกแล้วก็ใจดีเหมือนตัวจริงเลยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าทำการบ้านอย่างหนักเหมือนกันนะเพื่อที่จะได้ถ่ายทอดเรื่องราวให้ออกมาดีที่สุดคุณผู้ชมค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังได้เผยถึงนะคะการรับงานต่างๆว่าก็เลือกความน่าสนใจ และก็ความชอบนั่นแหละ แต่ต้องบอกว่าหนุ่มมิวแหมชอบเกือบทุกอย่างเลยนะเพราะว่างานเขาแน่นจริงๆคุณผู้ชม แล้วก็ผลงานแต่ละอย่างนี้โอ้โหไม่ธรรมดานะคะ ซึ่งแน่นอนอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมคะหนุ่มมิวก็เดินทางนะคะมาให้สัมภาษณ์หลากหลายรายการเลยนะคะที่มายาชาแนลของเราค่ะ วันนี้ฝนจะพานะคะไปดูนะคะบรรยากาศคุณผู้ชมค่ะหนุ่มมิวมาอัดให้สัมภาษณ์นะคะในรายการ Climax นะคะที่พิธีกรก็คือคุณโก้ธีรศักดิ์ของเรานี่แหละค่ะ ก็มาเป็นแขกนะคะแขกรับเชิญร่วมพูดคุยอย่างกันเองมากๆ ส่วนบรรยากาศนั้นจะเป็นยังไงคุณผู้ชมไปชมกันค่ะ
รวมไปถึง skill ในการพูด ทักษะการเป็นพิธีกร ครบครันหล่อ รวยแถมแฟนคลับเยอะ ดังนั้นอยากรู้ว่าแล้วแฟนตัวจริงล่ะ มีบ้างไหมหัวใจสี่ห้องของเราเป็นสีอะไร มีใครจับจองสักห้องหนึ่งหรือยัง
ก็ตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้แห้งแล้งมาก
<laughs> โอ้น้องมิวพูดอย่างนี้นี่แฟนคลับเขาชุ่มชื่นเลยนะ ทำไมถึง
จริงๆผมก็อยากจะฝากถึงแฟนๆทุกๆคนนะครับผมก็ช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้เจอกันเลยเพราะเนื่องด้วยสถานการณ์ต่างๆก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมเพราะว่าวันที่เราได้กลับมาเจอกันเนี่ยก็จะได้แข็งแรงแล้วก็สนุกกันให้เต็มที่นะครับก็อยากจะไปร้องเพลงให้ทุกๆคนได้ฟังแล้วคิดถึงทุกคนมากแล้วก็รักทุกคนมากเลยนะครับขอบคุณที่คอยสนับสนุนนะครับ
โอ้ โอ้ยละทวยเลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องมิวศุภศิษฏ์มากๆนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญของเราขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยครับผม
เรียกได้เลยนะคะว่าชิลสุดๆนะคะเป็นกันเองนะคะสัมภาษณ์ไปยิ้มแย้มไปไม่ว่าจะเป็นพิธีกรหรือว่าทีมงานนะคะแหมหลายคนก็แบบว่าไปติดตามนะคะคือคุณผู้ชมรู้ไหมว่าตั้งแต่ที่มาออกไคลแม็กซ์หรือว่ามายาชาแนลของเรานะคะก็มีแฮชแท็กที่ต้องบอกว่าติดเทรนด์ Twitter ด้วยนะแฟนคลับเยอะจริงๆแล้วต้องบอกว่าแฟนคลับนะคะมิวน่ารักมากๆเลยนะคะต้องขอบคุณแล้วก็รู้สึกดีใจแทนน้องมากๆเลยนะคะนอกจากนี้คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมก็ยังสามารถไปชมสัมภาษณ์นะคะลงช่อง YouTube และนิตยสารมายาชาแนลอีกด้วยนะคะโดยต้องบอกว่าล่าสุดนะคะหนุ่มมิวก็มีโอกาสนะคะมาให้สัมภาษณ์นะคะในนิตยสารมายาชาแนลของเราแล้วก็ช่อง YouTube คุณผู้ชมเกี่ยวกับว่าตอนนี้เนี่ยเวลาว่างๆแบบนี้ที่บ้านทำอะไรบ้างกิจวัตรประจำวันนะคะชอบทำอะไรบ้าง5อันดับด้วยกันส่วนจะทำอะไรบ้างนั้นคุณผู้ชมไปชมค่ะ
ตอนนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยชอบเล่น surfboard กันมากๆบอกเลยว่าผมเล่นไม่เป็นครับผมก็เลยไม่ใช่ครับผม
อืม อ่ะ
อันดับ5ของผมคือ
เอาเราพูดถึง
<laughs> อันดับ5ของผมคือ ฟังเพลงครับผม
อ๋อ
เพราะว่าช่วงนี้เราทำงานเพลงแล้วก็ต้องคอยอัปเดตเพลงตลอดเวลาว่าตอนนี้เทรนด์ของเพลงเนี่ยไปแนวไหนบ้างนะ
อืม
มีอะไรที่น่าสนใจบ้างมีไอเดียอะไรที่แบบเราสามารถเก็บมาใช้ได้บ้างอะไรพวกนี้ครับผมก็เลย
อ่า
ฟังเพลงเยอะมากช่วงนี้ครับ อันดับที่4ของผม activity ที่ชอบมากที่สุดคือ เล่นกับชอปเปอร์ครับช่วงนี้
เดี๋ยวอันนี้คือทำมาตลอดหรือเปล่า
ใช่ <laughs> ก็ทำมาตลอดนี่แหละครับผมแต่ว่าก็ช่วงนี้งานเยอะด้วยแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะได้กลับบ้านไปแล้วก็เล่นกับชอปเปอร์ครับก็คิดถึงชอปเปอร์
เออ อืม อืม อืมเอา
ช่วงนี้ชอปเปอร์ก็ขนดีขึ้นแล้วครับผมช่วงก่อนหน้าขนลอมแลมมากเพราะว่าใส่เสื้อเยอะเกิน
ค่ะออกงานบ่อยขึ้น
<laughs> แล้วขนไม่ขึ้น
อ๋อ
<laughs> ตรงที่ตัวที่ใส่เสื้อขนไม่ค่อยขึ้น
อืม
คุณหมอก็เลยแบบให้ถอดเสื้อ
อืม
ขนก็เลยเริ่มดีแล้วเริ่มกลับมากลมๆแล้วครับผม
อืม
อันดับที่3คือ อ่านการ์ตูนครับผม <laughs> ช่วงนี้เวลาว่างก็จะแบบ คือผมเป็นคนที่ชอบอ่านการ์ตูนอยู่แล้วแหละแต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อัปเดตการ์ตูนเท่าไหร่เลยเพราะว่า ทำงานหนักมากๆเลยแล้วก็เวลากลับบ้านไปก็อยากกลับไปนอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย มีเวลาว่างก็จะอ่านการ์ตูนคอยอัปเดตว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างนะอะไรเงี้ย อันดับที่สองคือดูซีรีส์ครับผม อันนี้เนี่ยหาเวลามากๆเลยจริงๆอยากดูซีรีส์ดูหนังอะไรพวกเนี้ย ก็ ถ้ามีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็จะรีบดูเลยครับผมเพราะว่ามันมีหนังซีรีส์ใหม่ๆมาเยอะมากๆเราต้องคอยดูด้วยแหละเรื่องทั้งการแสดงด้วยเรื่องบทด้วยว่ามันไปทางไหนแล้วเพราะว่า คือผมก็ชอบศึกษาการแสดงผ่านซีรีส์ผ่านหนังอยู่แล้วครับผม อันดับที่หนึ่งครับผมแน่นอนนี้สำคัญมากๆเลยครับผม นอนครับผม จริงๆต้องพักผ่อนให้เพียงพอครับผมจะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็จิตใจแจ่มใส <laughs> ก็สำคัญมากๆสำคัญมากๆเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างพักผ่อนไม่พอแล้วต้องเข้าโรงพยาบาลครับตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าเราอยากกลับมาแล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยก็เลยนอนให้พอครับผมวันหนึ่งเนี่ยต้องนอน8ชั่วโมงครับผมแล้วก็เหมือนพอเราได้นอนแล้วอ่ะเหมือน สิ่งที่เราคิดหรือไอเดียต่างๆเนี่ยมันจะ bright มากขึ้นแล้วก็มันจะถูกฝังในสมองได้ง่ายขึ้น เรื่องร่างกายด้วย ช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาฟิตเนสแล้วครับผมก็เลยต้องนอนเยอะๆจะได้แบบซ่อมแซมกล้ามเนื้อ
โอ้โหนะอยู่บ้านจะให้ทำอะไรเนี่ยกิจกรรมของเขาคือหลักๆเลยคืออ่ะนอน นอนหนึ่งนะสองดูซีรีส์ค่ะสามอ่านการ์ตูนนะคะสี่นะคะบอกว่าเล่นกับชอปเปอร์ไงนะคะตัวน้อยน้องหมาตัวน้อยสุดที่รักของเขานั่นไงคะคุณผู้ชม แล้วก็5นะคะก็ฟังเพลงนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมยามว่างนะคะหรือว่าเป็นกิจวัตรที่เขาแบบชอบทำอยู่ที่บ้านนะช่วงนี้ก็ work from home หรือว่า เรียกอะไร stay at home อยู่บ้านไปก่อนคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ทำหากิจกรรมอะไรดีๆทำเนี่ยก็น่ารักใครที่อยากติดตามมากกว่านี้ลึกซึ้งกว่านี้นะคะก็ไปติดตามทางช่อง YouTube ของ Maya Channel ของเราได้นะคะแหมน่ารักจริงๆเลยแหละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันคุณผู้ชมค่ะเก็บบรรยากาศทุกช่วงทุกตอนทุกเรื่องทุกราวมาฝากใน Maya On Tour แบบนี้นะคะเจอกับฝนได้เป็นประจำทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา 10:25 น.เป็นต้นไปวันนี้ค่ะเสียดายหมดเวลาแล้วนะคะยังไงกลับมาติดตามกับฝนได้ใหม่เนี่ยครั้งหน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ Maya On Tour